ที่ไม่มีเหตุผลนะครับ ไม่เอานะครับแบบนั้น เราต้องพูดกันตรงๆ FC ใช่ไหม ดูจากพฤติกรรมดีกว่า คนเราดูไม่ยาก FC ดูพฤติกรรม พฤติกรรมมันบ่งบอกถึงอุปนิสัยใจคอแล้วก็ นิสัยสันดานเอาง่ายๆตรงๆนะครับว่ากันอย่างนั้น คุยกันเต็มๆตรงๆเลยถ้าคนเราดีๆเนี่ย เขาไม่เป็นแบบนี้ คนดีไม่เป็นแบบนี้เอาง่ายๆคนดีเขาจะไม่ได้พูดเยอะเขาไม่สงบเสงี่ยมไม่ได้มีปัญหากับครอบครัวเลยล่ะ ถูกไหม ไม่มีปัญหาแน่นอนในครอบครัวแอดว่าแอดเชื่อใจนะแอดเชื่อนะว่าคนดีเขาจะไม่พูดแบบนี้เขาจะไม่ทำให้ ครอบครัวหรือญาติพี่น้องเสียใจ ถ้าเขาไม่ได้ผิด แต่นี่ด่ากันเละเลย FC ไม่รู้อะไรกันด่ากันโอ้โหด่ากันไม่รู้ว่าใครเป็นใคร สาดกระสุนใส่กันเละเทะเลย <laughs> ถามว่าคุยกันได้ไหมมันทำไมจะคุยกันไม่ได้แต่บ้านมันติดกัน มันต้องคุยกันได้สิบ้านติดกันเนาะ โผล่หน้าต่างคุยกันยังได้เลยแหมใกล้กันขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องคุยอยู่ในช่องด้วย คุยกัน เปิดหน้าต่างคุยกันยังห่างกันแค่2 วา 3 วาเอง2 เมตร 3 เมตรอ่ะทำไมจะคุยกันไม่ได้ยินเหรอเปิดหน้าต่างคุยกันก็สบายสิไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย นะ แต่เขาไม่เลือกจะคุยกันแบบนั้นไงเขาเลือกคุยกันแบบนี้คุยกันทางในช่องเนี่ย ให้คนอื่นเขารู้ด้วย <laughs> มีแต่เขาจะปิดความลับมีแต่เขาจะไม่พูดในเรื่องส่วนตัวถูกไหมมีแต่เขาจะเป็นอย่างนั้น อย่างเราเนี่ยไม่กล้านะเอาเรื่องส่วนตัวมาพูดให้คนอื่นเขาให้รู้ให้เห็นหมด มีความทุกข์ยากยังไงก็เอามาพูดมีความลำบากไงก็เอามาพูด คนนั้นว่าคนนี้ด่าก็เอามาพูด อย่างเงี้ย มันเหมือนจะเป็นคนที่เปิดเผย ความลับไม่มีในโลกไม่มีในเขาเอาพูดความลับแต่บางเรื่องก็ดันปิด นะบางเรื่องก็ไม่ชี้แจงให้มันกระจ่าง <laughs> เรื่องที่เราอยากรู้ไม่ออกมาพูดอ่ะ ออกมาพูดสิถูกไหม อย่างนี้เขาเรียกว่าฉลาดแกมโกงหรือเปล่า เรื่องสิ่งไหนที่ FC เขาสงสัยเนี่ย ก็ออกมาพูดออกมาอธิบายเขาฟังเลยถ้าเขา เข้าใจแล้ว เขาก็จะไม่ถามอีกเลยเขาก็ไม่มาป่วนหรอกมายุ่งหรอก ถ้าตอบได้เขาตอบเลย ถูกไหมแล้วเขาฟังแล้วมันใช่เว้ยเขาก็จะไม่มาถามอีกแต่นี่พูดในสิ่งที่ มันขัดแย้ง <laughs> เขาก็มีคำถามขึ้นไลฟ์ที่ไรมีคำถามแล้วก็มีคนป่วน ทำไมเขาป่วนสิเขาไม่พอใจไง เอ้ยทำไมพูดแบบนี้ทำไมว่าคนนู้นคนนี้เห็นไหมจะมีประจำเหรอแบบเนี้ย มีประจำ เวลาขึ้นไลฟ์ปุ๊บมีคนไป ถามแล้วมีคนไปซอกแซกถามแล้วว่า เป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้หรือเปล่า ทำไมไม่บอกทำไมไม่อันนู้นอันนี้เห็นไหม เขาก็ถามตรงๆแต่เขาเลือกที่จะไม่ตอบ แปลกไหม เลือกที่ไม่ตอบ FC ไม่ตอบ FC เลยล่ะ ไม่ไปตอบเลย ก็แปลกใจเหมือนกัน แล้วก็ด่า เขาอีกเขามาถามเขาด่าเขาด้วย ทำไมไม่เอาเหตุผลมาหักล้างกับเขาล่ะ ถ้า เขาสงสัยก็เขาก็ต้องถามสิมันเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเขาไม่สงสัยถ้าเราตอบให้เขาพอใจได้เขาก็คงไม่ถามเราหรอก บางเรื่องเนี่ย ควรจะ ไม่บอกถูกไหมบางเรื่องส่วนตัวเนี่ยเรื่องในครอบครัวเรื่องส่วนตัวไม่จำเป็นต้องไปบอกใครอ่ะถูกไหม มันน่าละอายบางครั้งก็มันน่าละอายแต่นี่เขาพูด เรื่องส่วนตัวพูด เรื่อง ยืมเงินกันยังทวงกันหน้าไลฟ์อย่างเงี้ยเอ้ามันไม่ใช่นะถามหน่อยใช่ไหมไม่ใช่หรอก แล้วมันไม่ใช่เงินเยอะแยะอย่างเงี้ย นะ <laughs> 10 20 บาท30 บาทเนี่ยทวงมันใช่ไหม FC มันเหมือนกับเป็นการดูถูกดูแคลนคนอื่น อ่ะ ทวงบุญคุณอะไรอย่างเงี้ย ที่คนอื่นเขาทำคุณงามความดีให้ ไม่เห็นคุณไป ตอบแทนบุญคุณเขาอะ ตอบแทนบุญคุณเขาแบบสาสมอย่างนั้นเหรอ <laughs> ใช่ไหม แต่เวลา คนอื่นเขาทำไว้เนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ไปทวงถามไปถามเขาว่า ทำไม ไม่จ่ายตังค์เขา ยืมเงินเข้าไปซื้อของแล้วไม่จ่ายเขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย และเป็นญาติกันเนี่ย FC หน่อยคิดเล็กคิดน้อยนะคนเรามันก็เกินไปนะ ขนาดเลี้ยงเพื่อนยังเลี้ยงได้เลยถูกไหม เลี้ยง ว่าที่อย่างเงี้ยยังเลี้ยงได้เลย เลี้ยงได้เลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารยังเลี้ยงได้ นับภาษาญาติเนี่ย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกเลี้ยงเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ ถูกไหมมันไม่ใช่เลี้ยงกันทุกวันเลี้ยงบ่อยๆนานๆเลี้ยงกันครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะมันเกิดมาด้วยกันอยู่โตกันมาด้วยกัน ใช่ไหม กินข้าวหม้อเดียวกันมาเอาง่ายๆแล้วอยู่ๆจะไปทวงเขาอย่างเงี้ยมันก็ดูแล้วไม่ใช่ อย่างเงี้ยเขาผิด ในสิ่งที่บางเรื่องไม่พูดก็ได้ บางครั้งไม่ต้องพูดก็ได้ ไม่จำเป็นด้วยซ้ำไป แล้วยิ่งไปด่าผู้ให้กำเนิดเนี่ย FC อันนี้ผิดมหันต์เลย FC นะสังคมก็จะมองเข้าไปยังไง ไปด่า ไปแซะไปว่าผู้ให้กำเนิดเนี่ยโอ้โหอันนี้เสียมากเลยบอกตรงว่าเสียเยอะ วันนี้ได้ข่าวว่าเห็นว่า ไปเจอกับยายนะครับไม่ทักทายกันเลย <laughs> นึกว่าเขาจะทักทายกันไอ้ก็นะ คิดดูสิ ผู้ให้กำเนิด นะ ไปเจอกันเนี่ย ไม่คุยกันเลยเหมือนเป็นคนที่ไม่รู้จักกัน FC มันดูเรื่องแปลกๆนะ ถูกไหม มันก็ดูแปลกๆเหมือนกันดูว่าเอ้ย เขาเป็น ไอ้อะไรเขาเป็นไอ้นี่กันหรือเปล่า เขาเป็นพวกสืบสายเลือดกันหรือเปล่าหรือไม่รู้จักกันเลยเหรอหรือยังไง จริงๆเนี่ย เดินก็เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงบ้านกันแล้ว เอาจริงๆเขาก็อยู่ในละแวกเดียวกันอยู่แล้วถูกไหมล่ะ จะเดินเข้าหากันเนี่ยเหมือนกับอยู่คนละประเทศอ่ะ <laughs> ไม่เจอกันเลยอ่ะ FC แปลกเหมือนกันนะ อยู่กันเหมือนคนละโลกเหมือนคนละประเทศเลย เหมือนอยู่คนละจังหวัดด้วยอ่ะ แต่ไม่ใช่อยู่ใกล้กันมาก เดินถ้าเดินก็ถึงกันอ่ะ แล้ว บางคนเนี่ยหน้าต่างชนหน้าต่าง ยังไม่คุยกัน ยังไม่คุยกันยังด่ากันได้ด้วยนะครับโอ้โหเคลียร์กันไม่ได้ด้วย FC ไม่รู้เขาเคลียร์กันยังไง เคลียร์ไปเคลียร์มาไม่คุยกันเลย ก็แปลกนะ เหมือนเขาจะไม่เอาใคร แต่เขาบอกแล้วนี่ว่าเขาจะตัดขาดเขาพูดแล้วนี่เขาว่าเขาจะ ตัดขาดออกจากกันไปเลย เปลี่ยนแส้เปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยนะครับนะ เริ่มตระกูลใหม่เลย <coughs> แต่อย่าลืมนะ คุณเริ่มนะ คุณต้องมีลูกผู้ชายนะ ถูกไหม ถ้าคุณจะเริ่มตระกูลใหม่อ่ะคุณต้องมีลูกผู้ชายเพราะลูกผู้ชายเนี่ยมันจะต่อตระกูลได้ ถูกไหม แต่ถ้าเป็นลูกผู้หญิงเนี่ยต่อตระกูลยากมากนะ ส่วนมากเขาไม่ค่อยต่อกัน ถามว่ามีไหมมันก็มีแต่มันน้อยไง <laughs> มันน้อยส่วนมากจะเป็นผู้ชายถ้ายิ่งมีผู้ชายเยอะๆเนี่ยโอ้โหตระกูลบานเลยตระกูลขยายเร็วมาก ต่อเนื่องตระกูลนี้ชื่อนามสกุลนามสกุลนามสกุลไปเรื่อยๆถูกไหมแต่ถ้ามีผู้หญิงเนี่ยน้อย จะต่อน้อยมาก อาจจะ พอตั้งขึ้นมา ตั้งขึ้นมาเป็นตระกูลแรกนะแล้วก็ศูนย์ไปเลย <laughs> ตระกูลนี้ก็จะศูนย์ไปตรงนี้แหละหมดแค่ตรงนี้เลยหายไปเลย ก็จะหายไป จากในสารระบบ สารระบบทาง ประชาราษฎร์เนี่ยแหละทางราษฎรนะ ในบัญชีตรงนี้จะหายไปเลยถ้าหมดยุคของเขาแล้วนะก็ไม่มีอีกแล้ว หมดตระกูลนั่นแล้ว ก็ขึ้นเร็วอ่ะขึ้นมาเร็วก็ลงเร็วเหมือนกัน ก็ตั้งขึ้นมาใหม่ไม่เหมือนใคร แล้วก็จะหมดของเขาเนี่ยหมดตระกูลเข้าไปอีกหมดรุ่นเขาแล้วก็หมดเลย ไม่เหลือแล้ว เห็นไหมมันจบง่ายๆเหมือนกันนะ ก็ดูกันต่อไปแต่ว่าเขาจะย้อนกลับเข้ามาหา ตระกูลเก่าหรือเปล่า ดูซิว่าจะย้อนมาจริงไหม ถ้าไม่ย้อนนี่ ถือว่า เด็ดขาดเหมือนกันนะ แต่ว่าคนอื่นก็ไม่มีแล้วแอดพูดได้เลยว่าที่ไปนับถือคนอื่นเขาเนี่ย เขาไม่คงไม่เอาด้วยหรอกแอดพูดได้เลยว่าเขาไม่มีใครจริงใจทั้งนั้นแหละเอาจริงๆ ที่เขาอยู่ได้เขาก็ไม่ได้มาช่วยอะไรนี่ เขาก็ต่างคนต่างอยู่ ก็อาศัยเกาะกระแสเข้าไปเฉยๆนั่นแหละ FC ไม่มีอะไรนะก็เกาะเข้าไปเรื่อยๆแหละ ถ้าหมดเขาเมื่อไหร่นะหมดยุคเขาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วล่ะ <laughs> หมดยุคไปแล้วไงหมดรุ่นเข้าไปแล้วนี่ก็ไม่รู้จะไปทางไหนก็หากินต่อไม่ได้ ก็ได้ประมาณนั้นนะครับ คุณเอมนะครับ คุณสุดใจนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็ ทักทายกันได้นะครับ ทักทายกันได้ นี่แหละ เราจะให้เห็นนะว่า คนดีกับคนไม่ดีมันแตกต่างกันตรงไหนเนี่ยแตกต่างกันมาก มากทีเดียว คน ลูกที่ดีนะบอกตรงว่าลูกที่ดีเนี่ย เขาจะไม่ทำให้พ่อแม่เนี่ยเสียใจแน่นอนเอาจริงๆเขาจะระมัดระวังคำพูดระมัดระวังมากที่สุดเลย เกี่ยวกับจะไป ทำอะไรยังไงถึงเขาไม่ดีเนี่ยถึงว่า ผู้ให้กำเนิดไม่ดีเขาก็จะหลีกเลี่ยง ในการว่ากล่าว พ่อแม่เขาหลีกเลี่ยง ดีไม่ดีเขาก็ไม่เอามาพูดในสื่อหรือไม่มาพูดกับใครอ่ะ ก็ปล่อยให้เขาทำไป เขาก็จะคิดอย่างนั้น ถ้าคนดีนะเขาจะเป็นอย่างนั้น แต่อันนี้ไม่รู้ก็เห็นแต่ว่าเขาใส่ทางนั้นอย่างเดียวแต่แอดก็ไม่เคยเห็นเขานะว่า ตายายเขาไม่ดี ไม่เคยนะน้อย ไม่เคยแต่มาแรกๆก็เห็นเขาทะเลาะกันอยู่ครั้งหนึ่งแค่นั้นเอง ตอนที่ตบก้น ตอนที่ตบก้นเท่านั้นน่ะนอกนั้นก็ไม่เคยเห็นเลย ออกสื่อครั้งเดียวครั้งนั้นน่ะ ก็อาจจะเป็นคอนเทนต์เขาก็ได้ FC นะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะมาถามกันเฮ้ย มึงได้วิวเท่าไหร่วะมึงดูวิวมึงได้เท่าไหร่วะ <laughs> เขาจะมาถามกันอย่างนั้นนะถามว่าเฮ้ยได้วิวได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เพราะว่าวิวมันขึ้นมากเลยช่วงนั้นนะวิวมันพุ่งโอ้โหนะ ตอนที่ทะเลาะกัน แล้วแกก็จะไปพร้อมที่จะไปแยกย้ายจากกัน ไปอำเภอชวนไปอำเภอกัน แต่เอาไปเอามาสรุปแล้วก็คือเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่แหละ FC มันเลยเห็นอะไรหลายอย่าง ตั้งแต่บัดนั้นเลย แอดเลยเฉยๆเลยนะเรื่องพวกนี้นะแอดเลยเฉยๆเลยเพราะเราเจอแล้วไง ตอนแรกเราก็จริงจังกับเขานะ แอดคิดในใจว่า แกขนาดนี้แล้วถ้าแกเลิกกันแกจะไปอยู่ไหนแกจะไปทำอะไรกินใช่ไหมล่ะ มันไม่ใช่ว่าอายุ20-30สิถูกไหมถ้าเลิกกันแล้วมันก็ไป มีคนอื่นได้มีครอบครัวใหม่ได้นู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่พอปูนนี้แล้วเนี่ย มันจะไปทำอะไรกินถูกไหมล่ะ ก็คิดในใจว่าโอ้โหถ้าเลิกไปนี่ลำบากบอกตรงว่าลำบากมากเลย สรุปแล้วไม่เลิกแล้วก็มีอีกครั้งที่แกหนีออกจากบ้านไป อันนั้นก็หนีออกจากบ้านไปอันนั้นก็เป็นประเด็นอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ไปอยู่กับทางจิโกมั้งน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับตอนนั้นก็ดังอยู่พักหนึ่งนะครับ กะว่าจะออกไป สรุปแล้วก็ แกก็กลับมาเหมือนเดิม ก็ไม่ได้ไปไหนเลยคราวนี้ อยู่ยาวเลย